วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายสุภัส ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการส่วน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการปรับระดับชั้นงานลูกจ้างประจำให้สูงขึ้นในระดับ 4 และ 4/หน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ทั้งนี้เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และให้การคัดเลือกดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา นายสุภัส ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินการจัดงานกีฬาสีสานสัมพันธ์ สำนักงานชลประทานที่ 13 และการจัดพิธีสรงน้ำพระ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2568 ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:30 น.นายสุภัส ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายธนากร ตันติกุล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง นายสันติศักดิ์ ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนแผนงานและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับนายเสริมชัย เซียวสิริถาวร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 และคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยเขื่อน ในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 โดยมีนายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเขื่อน ในความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 13 ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นคณะได้เยี่ยมชมศึกษาดูงานเขื่อนแม่กลอง โดยมีผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลองและเจ้าหน้าที่ บรรยายให้ความรู้ณเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ที่อาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายพิเชษฐ์ รัตนประสาทกูล ผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง นำคณะสื่อมวลชนติดตามโครงการผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 2 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจ้างสำรวจออกแบบ ซึ่งโครงการดังกล่าวดำเนินการไปแล้ว80%ของแผน ทั้งนี้หากสำรวจออกแบบเสร็จแล้ว จะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 5 ปี จังหวัดกาญจนบุรีมีพื้นที่ภัยแล้งซ้ำซากใน 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ่อพลอย อำเภอห้วยกระเจา อำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปรือ และอำเภอพนมทวน ประชาชนในพื้นที่ได้ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ประกอบกับข้อจำกัดด้านสภาพภูมิประเทศที่ไม่สามารถพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์มาช่วยเหลือพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเพิ่มศักยภาพน้ำต้นทุนให้กับพื้นที่ ตลอดจนจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน 414,000 ไร่ อีกทั้งยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่โครงการ และพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 นายสุภัส ศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้นายรุ่งสุริยัน ฉ่ำเพชร ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ 13 สั่งการให้นายจิรพัฒน์แจ้งคล้อย หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำและเจ้าหน้าที่ เร่งเข้าดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วจำนวน 1 เครื่อง เพื่อเร่งสูบน้ำช่วยเหลือนาข้าวของเกษตรกร ที่ถูกน้ำท่วมกว่า 1,000 ไร่ เนื่องจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่ตำบลบางไทรป่า อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม คาดการณ์ว่าหากไม่มีฝนตกหนักลงมาเพิ่มเติม จะสามารถสูบน้ำช่วยเหลือจนแล้วเสร็จภายใน 1 สัปดาห์